มองสิครับ ก้มอย่างเดียวเลย
เห็นแล้วใช่ไหม ไปไหนก็ไหนเขาก็ทิ้งหมดแล้วก็เราพักเรื่อยอ่ะไปไม่ไหวอ่ะ
อ้าวขยมหน่อย ขยมหน่อยขยมหน่อย
เอาไม้เอาไม้ไม้ขนุนใช่ไหมคนไหนอยากได้ไม้ขนุนยกมือ ยกมือเลย ไม้ขนุนนะ
เอา
ขวามือยกเลย นะ เออเดินไป นะอนุโมทนาเดินไปอนุโมทนาบุญขอให้ท่านทั้งหลายนะครับมาด้านนี้เลยมารับไม้ขนุนด้านนี้ก็ได้คนไหนเข้ามาได้รับไม้เลยเอาอย่างไม้มหามงคลอยู่ ถ้าหายเจอนะครับคนไหนเป็นก็เอาตะตังเสียด้านโน้นนะครับตะตังเสียด้านขวาครับขวาของมาเรืองแล้วขวาหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีอีกแล้ววันสุดท้ายแล้วมาเร็ว คนไหนอยากได้รีบเข้ามาผมจะมอบให้ คนไหนทำบุญ ไม่ทำบุญก็บอกเท่านั้นแหละนั่นเข้ามา ไม้ขนุนอยู่ด้านขวามือพี่ นั่นเอง ที่ผิดแผนสุดท้ายขอต้อนรับนักบุญนะครับ เราไม่ครับแม่รักแต่รถมากเราไม่ขอเสือหมดเลยเราไม่อุ้ยไม่ออกอุ้ย ไม้ขนุนอยู่ที่มา
ตามมาแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วค่ะถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปไปไป
หายใจเหนื่อยไหม อาเดี๋ยวจะให้ข้อมูลไปแจกเฉพาะคน พยายามเท้าเย็นไม่ใช่หาไม่ได้นะท่านผู้ชมแต่ให้คนคนไหนโดนคุณไสยเนี่ยผลเนี่ยตึ๊บเลย และโดยเฉพาะงูพิษพวกที่มีพิษ ผลก็น้ำน้ำแล้วแปะที่ปากแผลได้เลยแล้วตรงปึ๊กออกเลยนะเอออ่ะคนไหนอยากได้จริง เชิญเข้ามารับพยันทุกคน อนุโมทนา นะ ฮะค้าขายใช่ไหมอ่ะค้าขายมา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 เอ้ยมามามานี่สินี่มาสิเออเชิญใจอ้าวพี่มีสตังค์ให้ค่าขนมเลย ไม่มีสตังค์ให้ค่าขนมเดี๋ยวไปขอหลวงพ่อพระครูเกษมแล้วกัน ไม่ได้พกโลกคนนี้ไม่ได้พก เชิญใจอนุโมทนาบุญ อ่ะเดี๋ยวยืมสตังค์ครับสักห้าร้อยมานี่ เอ้ยมีเนี่ยอ่าพอดีเนี่ยไม่ต้องยืมไม่ต้องยืม ไม่กินไม่เกินแล้วข้าวเพิ่มวะ เออ มาตรงนี้ อ่านี่คนไหนอยากจะได้พญาเท้าเอวก็นำไป วางดอกดาวเรืองอย่างเดียวนะพี่น้อง สมใจสังทองบอก ลงไปรอข้างล่างได้แล้ว เชิญใจอ้าวคนไหนอยากได้ไหมขนมอีกเชิญ เปิดโอกาสให้สุดท้ายแล้ว โอ้คนนี้เอาพญาเท้าเอวสองเส้นเลย พี่น้อง คนไหนที่โดนยาพิษยาต่างนะ แล้วนำเจ้าสีขึ้นสู่ประตูทองวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันธงชัยนะโอ้ยคนไหนได้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อนี่เหลือง นะเอาเร็ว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  นี่นี่ที่ผมยืนอยู่นี่ตรงนี้เป็นไม้ขนุนหนุนนำ นะเออ นี่ ไม้ขนุนอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ไม้ขนุนอยู่ตรงนั้น พอผมยืนตรงนี้โยมก็มาหาผมตรงนี้พอผมไปตรงนู้นโยม อันนี้ อันนี้พญาเท้าเอว แมน แจ๋มาจากประตูน้ำบางปะอินพกยายด้วย เชิญครับ อ่า อ่าคนไหนอยากได้ชุดค้าขายอีกมา พอพี่น้องขึ้นไปด้านบนแล้วลงมาเนี่ยบน ไปโดนเกี่ยวกับ เวทมนต์ดำทั้งหลายเนี่ยนะ นะ เอามากระโดดเอามากระโดดมานี่ตามมาเนี่ย จะถวายท่านพระครูไปถวายนะ บางดอกอาวันดีครับ อะไรนะ ฮะ โอ้พูดไปชัดเลย คุณครูหรือคุณครู เออแหมลิ้นไม่ เป็นคนไทยหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นอะไรเออสกินบ้านเลย เอาคนไหนจะเอาไม้ขนมอีกเชิญหมดแล้วหมดเลยไม่พยายามเท้าเอง ฮะ ทำยังไงสมมติว่าพี่นี่เดินทางจะไม่ในป่าที่ข้างเอวเลยอย่างเช่นงูทั้งหลายที่เป็นพิษสัตว์ชนิดทุกอย่างที่มีพิษจะไม่กล้าเข้าใกล้เลย โดยเฉพาะคนทำไร่ทำนาเนี่ยแขวนไม่เปิด เนี่ยมันได้กลิ่นว่านมันหนีหมดเลย ตายคนที่ทำคนสายอ่ะมาเถอะเจอพญาเท้าอยู่ทีเดียวหายมันติดทิ้งคนไหนอยากได้ของให้บูชาก็ไม่กล้าบอก มาเถอะ นะคนไหนอยากจะรู้สรรพคุณพุทธคุณบอกอาวางดอกดาวเรืองด้านนี้ หนึ่งดอก ขอโทษทีนะไม่ใช่ไปเจอ นอนคนนอนกระข้างทำยาแฝงนะ เอาเถอะถ้าคนไหนทำยาแฝงสักที่มีพยาเท้าเองเราไม่ต้องห่วงแล้วพุ่งกระโจนหมดเลย นะ เออ เวลาไหนไม่ใช่เอาไปทำให้ผู้อื่นนะทำไม่ได้แก้อย่างเดียวคนนี้แก้อย่างเดียวแสดง อ่ะสองอย่างสองร้อย เออเชื่อใจอ้าวเร็วเร็วเร็วนำธูปสีขึ้นไปด้วยนะจ๊ะคนไหนจะขึ้นไปนะคะเนี่ย พี่น้องผมให้มาวางดอกดาวเรืองด้านนี้นะคะท่านละหนึ่งดอก
ขาขึ้น เขา รถมารถมาเดี๋ยวหนูต้องมองไปตรงนี้ตรงนี้จะเห็นแวบๆเออถ้าลงมานี้ก็ไม่ต้องมองแล้วเขาก็ต้องรู้ละแม่ของไม้ แม่ของไม้แล้วก็ป้าสุ เนี่ยหลานนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
จะมาตามตรงไหนแล้วลูกเอ๋ยลุงไปไม่ได้ลุงอยู่ตรงนี้อ่า ประกาศได้ลูกจะให้ลุงไปตาม คุณแม่คุณสอนกลางราชนะครับลูกสาวรออยู่ที่ด้านข้างประชาสัมพันธ์ คุณแม่คุณสอนกลางราชนะครับลูกสาวมันยืนรออยู่คนที่มาเพียงนะ หนังหมดแล้วจ้ะนะครับหนังหมดแล้วนะเอออีตอนขาขึ้นไม่เอาไปนะบอกแล้วนะ ราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับขอเรียนเชิญจ้ะเข้าว่าเลย อะไรล่ะ ชื่อ คุณวิทยา ที่ขึ้นไปข้างบนนะครับแฟนรออยู่ด้านล่างจ้า นะจะไปไหน อ๋อ ป้านีที่มากับแม่อินนะครับไอ้ญาติรออยู่ที่ด้านข้างประชาสัมพันธ์แม่นีที่มากับป้าอินนะครับ จะด่วนได้ยังไงผมก็ไม่รู้ว่าไม่อยู่ ป้าอินมาด่วนเลยนะครับที่มากับป้า ปานีนะครับขอเรียนเชิญจ้า เอามาใกล้ๆนะ เอา เปิ้ลกระทุบ เพื่อนรออยู่ที่ด้านข้างประชาสัมพันธ์ เปิ้ลกระทุบนะครับเพื่อนรออยู่ที่ด้านข้างประชาสัมพันธ์ กับ ฮะ หิวข้าวไหม เอาหิวข้าว อ้าว แมงประวัตินะครับแมงประวัตินะครับ ญาติรออยู่ที่ด้านข้างประชาสัมพันธ์คุณแมงคุณวัดนะครับ ญาติรออยู่ที่ด้านข้างประชาสัมพันธ์